สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสกุลสกุลและเอฟซีเบิร์ดุกุลน้องพี่น้องอีกโจ๊กเหมืนกันด้วพี่น้องก็หักพริกก็ดำดำหักพริกใส่ใส่เพื่อวะน้ำมันหน่อยหนึ่งกิโลเอาลงเอาพริกลงแล้วก็วันนี้เบาๆใสยกินจะมันแม่นข้าวต้มจะมันแม่นโจ๊กพี่น้องเอ็ยนี่มันแค้นอยู่กินยำหน้าเพี่น้องยำข้าวมันเท่งให้เทงหนาคือเกลานี่แหละ เออเอินง่ายๆใช่ข้าวต้มนั่นแหละข้าวต้มใส่กระดูกเนาะยัมนี่นะไม่ได้ไปกระดูกงวงหรือกระดูกควายกับมุ้งกระดูกงวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องเด้อต้มข้าวต้มแผนขื่นแผ่นขื่นแล้วเสร็จมาได้กะปุกมันเป็นหนังได้หรอเกะปุกมนี่นะต้มหม้องยัยหนึ่งพี่น้องไง

เมนตุ่เขานะครับหงเขานะครับหูเข้ากหนผง่ิงนะครับเขาต้มจงเครื่องมันไม่กินาะป้าไม่กินขมหน้าหูขมขิงขมขิงเสก็เป็นไงมีนะเสระมันไม่หนุนมันมีเสะแย่บังพลนะมันมันหอนแลรมันพอไสวยเลยมันมันหอนไปน่าช้าแล้วมันอปจะต้ตี

ต้องมาเตามาเตามาเตาทำมาใกล้ๆเนี่เห็นยังเห็นมัน้องเอ้บดแลนี่ตัวหนึ่งจะตั้งกับไมอีกต้าใค่เลยก็เป็นกดว อร่อยอร่อยีไปตัวนี้เขาเาไม่ปรุงเามางกิน่ปรุงใส่น้ำตาลบางกินใปรุงใส่น้ำตาลกับใส่น้ำตาลกับกระมังพริกพริกโคอันนี้มีปรุงน um, uh, so, ้อต้มคือเขาหงไม่

mong ngày đi làm thế nào này bò tôm có bốt mua bò tháo... bò bò tôm thì mua <laughs> này này cái <laughs> nhóc đâu đang tháo đây, nhỏ này này cái nào con

กือรบมตจกูรพักุร่องกุร่่ออ้เหยดอีกพันนึงรกมลเป็นบ้างตัวที่สามพี่น้องตัวที่สามนี่ปุ้งไหมตัวนี้ตัวนี้ปุ้งสามส่วนอิ่มนะสามมิตรมาประเทายกันทัวนี่กันไปกันอยู่ตามทัวร์มง่าย อากาศหนาวกะพ่อแม่พี่น้อง,ขอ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 งกันักษาสุขภาพเด้อใส่เสื้อกันหนาวหลายๆสัน้น <c oughs> ตัวเองใส่กันพี่น้อง <c oughs> ตัวเองตัวพรมหมตัวเองนี่่้องเฮียอย่าใส่เรื่องหนาวใสเแค่กันฮัลซา

มันต้องแกปั้นัตัวเดืองนอานมลยอัดคตียอ่าตะเียง่นไก่ันะจใแจมันไตวัดเมเหนแล้วแจกมือก่อนดูนะ้วัดใช่ไหมยวเอาตรงแต่เาลส์เงียเมากเราือตะตะเามานี่น่นี่น่่ว่ นี่เินี้กี่าวไอ้เพีอขอเพี่เนาะขแค่ว่าข้าไปไนะแล้วห้พกเงินสิลิ่เนยันเาสิไห้ใจค่าวงกลมเองนะก้นมา้นที่ไหนว่ต้นคุณก็เลีนาไม่คู่เองมาจะเอาเงินโอยเ้าเน่เอาตอนแรกเน

นั่งอยู่คีบไผยเพื่อนาต้มน้ำฮ้อนกินนี่สามสงสนพี่น้องนี่กำลังมาเข้าแล้วมาเข้ามาเข้าตั้งแต่โมกโมาแล้วแล้วจะเกือบมาคอยไปปูบนนอนก่อนตู้ทงนี้ีทันัดแต่ว่าอัดไปเลย เด้อพี่น้องเด้อมากินทุ่งเขาเถีงกันเด้อข้าวสมเด็จหนาวนี่ปีนาพี่ตามเหมกบหนาวข้างคนละแจพี่น้องหนาวเห็น่เลยพี่นองหนาวหนาววันหนาววันใดเย็น อ้าวน้องพ่อแม่พ oui> ี่น้องสำหรับไพ่มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเฮ้สามมส่วนกับบ่าวบุตรไทยเดอพี่น้องเดอร์สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมน้องพ่อแม่พี่น้องสำหรับวัสดีบ่าวบุตรไทยขอลาไปก่อนบ๊ายบาย